อสท ON TV
หลังจากที่เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ไอซ์
ตอนนี้พี่ไอซ์พาน้องนี้มาร้านอาหารที่บอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยเราอยู่ที่บ้านไม้ริมน้ำค่ะ
อืม
ที่นี่เนี่ยมีกุ้งเผาตัวโตๆที่ต้องลองเลยครับ
ค่ะ จริงไหมคะนี่ชอบกินกุ้งมากๆเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าอดใจรออีกนิดเดียวได้กินแน่นอน
จริง โอเคค่ะ
ว้าวอาหารมาแล้วครับน้องนี้
ใช่แล้วค่ะ
น่าทานทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
และบรรยากาศนี่โหสุดยอดมากยิ่งทำให้อาหารน่าทานขึ้นไปอีกเนาะ
ดีมาก ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะตกแต่งด้วยสไตล์บ้านไม้คลาสสิกค่ะซึ่งในสมัยก่อนนะคะที่นี่เคยเป็นโรงแรมเก่าแก่ชื่อดังของเมืองแปดริ้วเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบโรงเตี๊ยมสมัยคนจีนไกลๆเนื่องจากในละแวกนี้ค่ะเมื่อก่อนนะคะเป็นเมืองท่าพ่อค้าชาวจีนนะคะค่ะแล้วก็ทำให้มีคนจีนนะคะแวะเวียนมาอยู่เสมอๆค่ะพี่ไอซ์
ครับผม อ๋อ อืม อ๋อ โอ้ดีงามมากเลยครับนี่เมนูด้านหน้าเรานี่มีอะไรบ้างเนี่ยน้องนี้
ค่ะ โหเยอะแยะค่ะเริ่มต้นได้ด้านหน้าของนี้เลยนะคะก็คือปลากายผัดฉ่าค่ะ
นั่นเลย ครับผม
กุ้งแม่น้ำซอสค่ะกุ้งตัวแบบโตๆใช่แล้วค่ะและนี่ค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ๆวัตถุดิบก็คือจากตรงนี้เลยโอเคนี่ตรงนี้พี่ไอ้นำเสนอเลยปลาทูทอดเห็นไหมปลาทูตัวโตๆมันดูดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ ด้านหน้าพี่ไอล่ะคะ
และอันนี้ครับเป็นต้มยำบ้านไม้บ้านไม้ก็คือชื่อของที่นี่แหละเนาะข้างในก็โอ้โหมีส่วนผสมหลายอย่างมากนะครับปลาเอยอะไรเอยนะครับอันนี้ทอดมันรวมนี่นำเสนอเหมือนกันมีทั้งกุ้งแล้วก็มีทั้งปลาแล้วไฮไลท์เด็ดที่พี่ไอ้บอกไปก็คือ
ค่ะ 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 ใช่แล้ว
กุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆโอ้โหดูดีตัวโตมาก
โอ้
โอ้โหดูดิตัวโตมากนะครับมันกุ้งแบบเยิ้มๆเลย
ค่ะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะคือทะเลแซ่บนะคะที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะคะของที่ร้านแห่งนี้ค่ะ
ครับ น้องนี้น้องนี้มีอะไรเพิ่มเติมที่จะพูดอีกไหมคะ
ทำไมคะพี่ไอซ์
ก็คือถ้าน้องนี้มีก็ให้พูดไปเลยเพราะว่าพี่ไอซ์จะกินแล้วตอนนี้
อืมพี่ไอซ์รอนี่ด้วยสิงั้นเรากินกันเลยไหมคะ
<laughs> ไม่รอแล้วเอาเลยพี่เริ่มแล้วนี่โอ้โหอิ่มมากน้องนี้
อิ่มมากค่ะ
อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจด้วยวันนี้ฉะเชิงเทราเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะรับรองว่าต้องมาอีกรอบแน่นอนค่ะพี่ไอซ์ล่ะคะ
ครับผม ดีเลยเช่นกันต้องมาอีกแน่นอนเพราะว่าได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งประสบการณ์แปลกใหม่ทั้งการท่องเที่ยวและการกินด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอฝากอนุสารอสทนิตยสารท่องเที่ยวรายเดือนสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท อสท หรือเว็บไซต์ อสท ดอท ซี โอ และฝากติดตามช่องทางอื่นๆได้ที่ ไอ จี TikTok Facebook และ YouTube ก็ได้ค่ะ
วันนี้ผมไอซ์ ศรัณยูครับ
นิพนิดารุจิการวณิชค่ะ
เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายที่รอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปเที่ยวแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมาเที่ยวประเทศไทยกันเถอะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้สองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ส
ะ
ท on T V อสท on T V Come on baby อสท on T V Come on baby อสท on T V.